สวัสดีด้วยครับผมJUMBOH GUITAR FIRE ครับ เดี๋ยวให้ดูมุมมองแบบนี้บ้างนะครับ อัดไว้หลายๆคลิปนะครับเอาไว้ศึกษากันนะครับเผื่อใครที่ ต้องการ คำตอบต้องการศึกษาเกี่ยวกับ เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับนะ ก็ TANK G ผมอัดไว้หลายคลิปอยู่เหมือนกันนะไงก็ลองดูได้นะครับนะอันดับแรกก็เป็นเสียง clean นะครับนะผมจะใช้เป็นระบบ Stomp แล้วกัน กด boost ออกก่อน นะครับนะเอฟเฟกต์ทุกอย่างสามารถตั้งให้เป็นมืออาชีพได้ นะครับถ้าเกิดเรา รู้นะครับวิธี การตั้งนะครับวิธีการทำงานต่างๆขออนุญาตนะครับสายมันจะระยงระยางนิดนึงนะครับเพราะว่า ผม เพิ่งจัดใหม่ <laughs> อันนี้สายไม้นะต้องขออนุญาตนะครับ preset เสียง clean แล้วก็จะใช้ ระบบของ เวลาเราจะโซโล่อะไรพวกนี้ ใช้เป็น Tube Screamer ตัวเล็กนะครับ เราก็จะสามารถใส่ delay ตรงนี้ได้ แต่เราต้องการผมเป็นคนที่ต้องการเขาเรียกว่าเล่นแล้วเป็นมืออาชีพมากๆคือเล่นแล้วต้องให้มันเงียบๆแล้วก็ที่สำคัญเวลาเราดีดกีตาร์อย่างเงี้ยอันนี้สายเปล่าๆนะครับอันนี้ดีดก็คือผมลด volume อย่างเงี้ย ผมชอบใช้ volume มากๆนะครับเพราะเวลาเล่นมันให้น้ำหนัก ให้ความดังเบาให้ความ smooth สำคัญมากๆ แต่มันมีคำว่าแต่ volume ของผม เมื่อผมลดลงแล้วถ้าผมเล่น delay อยู่ delay จะต้องไม่หาย เห็นไหม delay ยังมีเสียงตามอยู่เข้าใจไหมฮะแต่ถ้าเกิดผมเอา volume ไปไว้ข้างหลังสุด แปลว่าเสียงทุกเสียงจะต้อง drop ลงหมดเลยจะต้องถูกปิดลงเพราะฉะนั้นการจัดวางเอฟเฟกต์ อยู่ที่ ผู้ใช้งานเป็นหลักครับผมว่าเราต้องการ ให้มันออกมาเป็นแบบไหนนะครับไม่มีกฎตายตัวใดๆทั้งสิ้น เห็นไหมครับ เสียงผมก็จะต้องการให้มันแบบว่าเป็นแบบนี้ก็คือให้มันแบบค่อยๆดังขึ้น นี่เห็นไหมครับเบาขึ้นดังขึ้นแล้วก็ เงียบด้วยนะครับนะเสียงแตกก็เหมือนกันนะครับเสียงแตกก็เหมือนกันนะเสียงแตกก็ คือเวลาผมเล่นโซโล่นะครับนะ delay จะต้องยังอยู่ ในขณะที่เสียงกีตาร์เสียงจริงๆนะครับนะ เสียงที่ผมดีดจะต้องเงียบนะครับนี่นะครับนี่คือความเป็นมืออาชีพนะครับลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเอา <laughs> พูดอีกทีถ้าเกิดว่าผมเอา volume เนี่ยที่ผมเหยียบอยู่ไปไว้ข้างหลัง คือ delay จะไม่ได้ยินเลย delay มันจะถูกปิดเลย แต่นี้ผมเหยียบแล้วเบาเสียงกีตาร์ delay ยังอยู่เห็นไหมมันจะหล่อ เห็นไหมมันจะไม่มีเสียงรบกวน นี่ขนาดใส่ boost ไปเลย เห็นไหมครับ ใครชอบแบบนี้ก็ลอง ดูคลิปผมแล้วก็ลองเอาไป ประยุกต์ใช้ดู ก็ได้นะครับนะแล้วก็อื่นๆก็มีพวกอะไรวา ผมก็ วาก็แล้วแต่ความชอบนะครับ <laughs> อันนี้ก็น่าจะเป็น อะไรนะขายเบบี้หรือเปล่าไม่แน่ใจหรือวอล์กนะ <laughs> ตอนนี้มันมีอยู่ก็เลย เอามาลองเล่นดูนะครับก็ ลองดูคลิปผมแล้วก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะผมอ่านไว้หลายคลิปอยู่เหมือนกันนะครับนะ <laughs> แต่ละคลิปพูดอะไรมันก็ลืมไปแล้ว แต่ใช้ระบบนี้ก็ดีนะครับออกงานได้เลยออกงานได้แบบจริงๆเลยนะครับ